สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ แมคโครสกลนครนะครับ วันนี้ เราจะไปซื้อ ของนะครับ เอาไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้นะครับ ไปถวายเพลกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปข้างในนะครับ แต่ว่าเข้าไปข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยว จะถ่ายตอนออกมาต่อนะครับ ว่าเราซื้ออะไรบ้างแล้วก็อะไรบ้างนะครับ ทุกคน ไปตามมาเลยครับ โอ้ย
โอ้ย
ไปว่างเหมือนโทษทีพ่อแดน
โอ้ยใจหายโทรศัพท์ที่จะใช้โอ้มันไปแช่เย็นมา
อ่ะ พี่ไปวางไว้เก็บใส่ถุงให้ดีๆอี
ใส่เป๋าก่อนโอ้
เฮ้ย
เพื่อนบ้านเรามีไหม
โอ้เยอะแล้วนะพี่
แล้วเหลือผลไม้อีกอย่าง
คุณเส้นมี
วุ้นเส้นไม่มีอยู่ไม่กี่อัน
ไปผลไม้ต่อ
เดี๋ยวเราต้องไปเอาลูกชิ้นก่อน
ไป
เอาไว้ตรงนี้แหละ
เป็นไงโทรศัพท์หาย
โอ้ยใจหาย
โอ้เครื่องไหนหายเครื่องสำคัญเลย
เครื่องสำคัญ
เครื่องนี้หายเมื่อกี้
เครื่องนี้เป็นทุกอย่างคือหัวใจยูทูบเบอร์เลยอะ
อืม
ไลน์ก็อยู่ในนี้
ดีนะเขาไม่เอาไป
ใช่เพราะเขาไม่เอาไปเพราะมันเน่า
อืมดีแล้วดีแล้ว
ถ้ามันเป็นรุ่นใหม่ๆถ้าเราซื้อรุ่นใหม่ๆแล้วก็เสร็จ
เกือบไม่ได้ขึ้นตอนนี้ซื้ออะไรบ้างโอ้เยอะเลยเนี่ย
ใช่ นี่ เครื่องครัว
เครื่องครัว เดี๋ยวเราไปคุยขึ้นรถกันนะ
เออ
โอ้โหเยอะเลยนะครับทุกคน ต่อคิวยาวตอนนี้ อ่ะเร็ว ของเต็มรถเลยเราวันนี้ โอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้างครับผม โอ้โห วันนี้ซื้อตรงซื้อโต๊ะ ซื้อสั้นวางของของเรานะครับ เดี๋ยวจะเอาของขึ้นรถกันดีกว่า โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเอาของขึ้นรถกันครับ ที่ว่ารถเก๋งพี่พอเหรอ ของ เห็นไหมกระบะใส่ได้เยอะไหม พี่ดูดิ ขนาดนี้รถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห
รถกับข้าวค่ะรถกับข้าว
โอ้โห เอาเลย โอ้โห ตอนนี้เราก็ซื้อของนะครับ
เสร็จแล้วเราจะไปรับ
แบบเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราไปไว้ไหนขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากดูคลิปด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดสวัสดีค่ะ
ที่รถเอามาจากนี่เหรอ
จอดไหม
เอาออกก่อนแล้วก็เอาขึ้นหลังรถ
เราไปไว้ไหน
ถูกไหมเนาะ
มาเดี๋ยวเอื้อยไปทีน้ำเดี๋ยวไปไว้ที่เก่ามัน
โอเคเดี๋ยวเขารอที่รถนะ โอเคนะครับก็ พร้อมเดินทางต่อนะครับทุกคน โอเคก็ซื้อของเตรียมทำบุญพรุ่งนี้นะครับนะฮะก็ จะไปทำ ถวายเพลเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การ รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์แล้วก็พี่นัทด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ